ท่านชยสาโรเคยกล่าวว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดไม่มีคนใดจะบังคับให้เราทุกข์ได้ มีแต่สิ่งที่ชวนให้เราทุกข์ชวนให้เราพอใจชวนให้เราไม่พอใจ มันมาเชิญเรา เราจะรับเชิญหรือไม่รับเชิญมันเป็นเรื่องของเรา เขาบังคับไม่ได้ เมื่อมีอะไรมาชวนให้ทุกข์เราเลือกได้ว่าจะรับคำชวนหรือไม่เราไม่รับก็ได้เป็นสิทธิ์ของเราจึงพูดได้ว่าคนเราทุกข์เพราะใจเรามีส่วนร่วมมือด้วยความเจ็บ ความป่วยก็เช่นเดียวกัน โรคภัยไข้เจ็บทำให้กายป่วย แต่ที่ทุกข์ใจด้วยก็เพราะใจไปผสมโรงด้วย ฝรั่งอเมริกันคนหนึ่งมาเที่ยวที่อินเดียจึงถือโอกาสนี้แวะไปคารวะปราชญ์คนหนึ่งที่ได้ติดตามผลงานมานานสิ่งแรกที่ฝรั่งสังเกตเมื่อเดินเข้าไปในบ้านของปราชญ์ก็คือ นอกจากเป้เล็กๆหนึ่งใบแล้วในบ้านหลังนั้น ไม่มีอะไรเลย เฟอร์นิเจอร์ของท่านหายไปไหนหมดหรอครับ ปราชญ์ยิ้มถามกลับว่า แล้วเฟอร์นิเจอร์ของท่านหายไปไหนล่ะ ผมเป็นนักท่องเที่ยวไม่สามารถแบกเฟอร์นิเจอร์มาได้ด้วยหรอกปราชญ์ตอบข้าก็แค่เที่ยวเหมือนกันคำตอบแนวเซนนั้นสั้นๆง่ายๆ แต่กินคำอมความให้คิดต่อได้หลายนัยยะยิ่งนัก ชีวิตเราก็เหมือนกันที่จริงชีวิตไม่ได้ยุ่งยากมากมายอะไร เราไปปรุงแต่งให้มันเยอะจนรกรุงรังเองบางทีการปล่อยวางโดยไม่เป็นอะไรในอะไรบ้างก็อาจเป็นทางออกจากทุกข์พบสุขธรรมดาแสนวิเศษสบาย ก็ได้ อย่าไปคิดมากตราบวันนี้ยังมีลมหายใจอยู่ อย่าไปเพ่งดูคนอื่นตราบยังไม่รู้ทิศทางไปของตน อย่าไปสนคำนินทาตราบที่เราไม่ได้เป็นดังเช่นเขาลือ อย่าไปป่าวประกาศตราบใดที่ยังไม่รู้แน่ชัดในความจริงอย่าไปทิ้งเป้าหมายตราบที่ยังไม่ได้ใช้ความเพียรพยายามที่มากพอ